เจริญพรโยม คล้ายๆห้องเลคเชอร์ หลวงพ่อไม่ได้มาธรรมศาสตร์สามสิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่ตุลาหนึ่งเก้า แต่ก่อนเรียนอยู่จุฬา แต่มาธรรมศาสตร์บ่อย ไม่ได้มาจีบสาวธรรมศาสตร์มาฟังอภิปรายมาเดินขบวน ไม่นึกหรอกว่าที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาจะมีการฟังธรรมะกันด้วย นึกว่ามีแต่อภิปราย การเมือง มีใครไม่เคยเจอหลวงพ่อไหมมีไหม โอ้เยอะอย่างนี้ใช้ได้ งั้นหลวงพ่อเบื่อเบื่อพวกหน้าซ้ำๆ ไปไหนนะแล้วก็ไป เราก็ไม่รู้จะเทศอะไรแล้วนะเพราะพวกนี้รู้หมดเลยพอเราขึ้นกอเอ๋ยกอไก่เขาต่อเขาไข่อยู่ในเล้าได้ละนะ คนที่ไม่เคยเจอหลวงพ่อใครเคยฟังซีดีไหม มีใครไม่ไม่ทั้งไม่เคยเจอไม่เคยฟังซีดีไม่เคยอ่านหนังสือมีไหม หายากนะ จัดว่าเป็นระดับบุคคลที่หายากในประเทศไทย ไม่เคยเจอนะไม่แปลกนะแต่ไม่เคยฟังไม่เคยอ่านนี่แปลกแล้ว ตอนนี้ สิ่งที่หลวงพ่อเทศไว้ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่ฟังแล้วก็รู้เรื่องนี้นับจำนวนไม่ถ้วนละ พวกเราเริ่มจับหลักของศาสนาพุทธได้แม่นขึ้นแม่นขึ้น เวลาฟังที่หลวงพ่อเทศนะหลวงพ่อจะพยายามอธิบาย ทั้งระบบ ให้เราเห็นภาพทั้งระบบของศาสนาพุทธเลยนะ ตั้งแต่ว่าเราจะ มีศาสนาพุทธไปทำไมนะ ศาสนาพุทธนั่นเป็นสิ่งที่ให้คำตอบกับเราว่าทำยังไงเราจะไม่ทุกข์ และศาสนาพุทธเป็นเรื่องเรื่องของทุกข์ทั้งนั้นเลย ทำไงเราจะมีชีวิตอย่างไม่ทุกข์ได้ นั้นเราต้องเรียนรู้ ศาสนาพุทธจะสอนนะตั้งแต่ว่า ความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไร ทำยังไงเราจะพ้นจากความทุกข์ได้ เรื่องที่คุยกันก็จะวนเวียนอยู่ในเรื่องเหล่านี้เพราะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย ชีวิตของคนแต่ละคนเกิดมานะก็วนเวียนอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลา แต่บางคนไม่รู้สึกว่าทุกข์ ความจริงแล้วมันทุกข์อยู่ตลอดเวลานะถ้ามีสติจริงๆคอยรู้สึกอยู่นะ เราจะเห็นเลยทั้งกายทั้งใจเนี้ยเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งหมดเลย คำว่าทุกข์ในศาสนาพุทธนะมันไม่ใช่แค่ว่า อกหักเป็นทุกข์ตกงานเป็นทุกข์นะเอนทรานซ์เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เอนทรานซ์เรียกอะไร admit admit ไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ใช่นะ ไม่ตื้นขนาดนั้น ศาสนาพุทธสอนลึกซึ้งลงไปนะว่าอะไรเป็นทุกข์นะ ท่านบอกโดยย่อขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ขันธ์ทั้งห้าพูดง่ายๆภาษาไทยก็คือกายนี้ใจนี้แหละคือตัวทุกข์ กายนี้ใจนี้เราไปไหนเราก็เอาไปด้วย เมื่อเราไปเอาไปไหนก็เอาไปด้วยนะแล้วเราจะพ้นทุกข์ได้ยังไง บางคนไปมองความทุกข์ตื้นๆนะแค่ว่า ความแก่เป็นทุกข์นะความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์การประสบกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ อยากอะไรแล้วไม่ได้อย่างที่อยากเป็นทุกข์อะไรเงี้ย อันนั้นเป็นแค่อาการปรากฏของมันเองถามว่าอะไรเป็นตัวทุกข์ ความทุกข์นะถ้าไม่ใช่กายทุกข์ก็ใจทุกข์ รู้สึกไหมความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่อื่นความทุกข์ไม่ได้อยู่บนเวทีใช่ไหมความทุกข์ไม่ได้อยู่กับไมโครโฟนไม่ได้อยู่กับแก้วน้ำไม่ได้อยู่กับอะไรเลย ความทุกข์อยู่ที่กายกับใจถ้ากายไม่ทุกข์ใจไม่ทุกข์แล้วอะไรจะทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกว่ากายนี้ใจนี้แหละตัวทุกข์ แล้วทำยังไงจะพ้นจากมันได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราไปไหนเราก็เอากายเอาใจไปด้วย ตั้งแต่เกิดมานะก็มีกายมีใจไปไหนก็พาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็ไปด้วยกันแล้วก็จะหนีไปได้ยังไง หนีไม่ได้ เนี่ยเป็นศาสตร์ที่แปลกมากเลยพระพุทธเจ้าเลยไม่สอนให้หนีทุกข์เพราะเราไม่สามารถจะหนีทุกข์ได้ เนื่องจากทุกข์ก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัวเรานั่นเองสิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็คือกายกับใจนี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านค้นพบวิธีการ ว่าทำยังไงเราจะสามารถอยู่กับกายกับใจโดยไม่ทุกข์ได้ ตรงนี้เราเป็นเรื่องอัศจรรย์มากถ้าเข้าใจการภาวนาเข้าใจการปฏิบัตินั้นเราจะพบว่าน่าทึ่งที่สุด เราอยู่กับกายอยู่กับใจอยู่กับทุกข์โดยที่เราไม่ทุกข์ได้ มีกายมีใจอยู่แต่ไม่แบกไม่หามกายกับใจเอาไว้ ไม่มีภาระทางจิตใจที่จะเกิดขึ้นอีก เนี่ยศาสตร์ของศาสนาพุทธนะจะสอนจนกระทั่ง เราสามารถหลุดพ้นออกจากความทุกข์ได้ กายนี้ใจนี้ก็ยังมีอยู่ไปไหนก็ไปด้วยกันแต่ไม่ทุกข์ กายมันทุกข์นะใจมันทุกข์นะแต่ไม่มีเราที่เป็นทุกข์อีกต่อไปละ สิ่งเหล่านี้ฟังแล้วเหมือนปรัชญาฟังแล้วเหมือนยาก มันยากมากเลยถ้าเราไม่รู้วิธีปฏิบัติแต่พวกเรามีบุญมีวาสนามากนะ เรามีพระพุทธเจ้ามาบอกเราว่าวิธีปฏิบัติทำยังไงจิตของเราจะไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือจิต ถ้าเราไม่ไปหยิบฉวยไว้มันก็ไม่หนักนะกายนี้จิตนี้ กายนี้ใจนี้เป็นของหนักนะพระพุทธเจ้าสอนนะบอกขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก บุคคลแบกของหนักพาไปเนี่ยย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เนี่ยเรามีวิธีปฏิบัติจนกระทั่งเราไม่หยิบฉวยกายไม่หยิบฉวยใจนะกายมีอยู่ใจมีอยู่แต่ ไม่หนัก หลวงพ่อยกตัวอย่างนะแก้วน้ำนี้นะ กับพลาสติกเนี่ย อันไหนจะหนักกว่ากัน เราเห็นอย่างนี้เราก็ต้องบอกว่าแก้วน้ำหนักกว่าใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่หยิบแก้วน้ำไว้เราถือแต่พลาสติกไว้เนี่ยนะพลาสติกจะหนักกว่า กายนี้ใจนี้ก็เหมือนกันนะโดยตัวของมันเป็นตัวทุกข์โดยตัวของมันเป็นของหนัก แต่ถ้าจิตเราไม่ไปหยิบฉวยมันขึ้นมานะจิตจะไม่หนัก จิตจะโล่งโปร่งเบา จิตใจจะกว้างขวางมีแต่ความรู้มีแต่ความตื่นมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความสุข กลางวันก็มีความสุขกลางคืนก็มีความสุขอะไรเกิดขึ้นก็มีความสุขอยู่นั้นเอง เป็นศาสตร์ที่อัศจรรย์เป็นศาสตร์ที่น่าเรียนที่สุดนะ พวกเรามีบุญมีวาสนามากเลยที่เราได้เกิดมาในแผ่นดิน ซึ่งธรรมะอันนี้ยังดำรงอยู่ ยุคสมัยที่ธรรมะอันนี้ยังดำรงอยู่ ถ้าไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีทางหรอกที่จะค้นพบวิธีที่จะอยู่กับกายกับใจโดยไม่ทุกข์ มันคล้ายๆที่ครูบาอาจารย์ท่านชอบเปรียบเทียบ เหมือนดอกบัว ดอกบัวเกิดจากโคลนจากตมนะดอกบัวอยู่ในน้ำดอกบัวไม่เปื้อนโคลนไม่เปื้อนตมดอกบัวไม่เคยเปื้อนน้ำไม่เปียก จิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยอยู่กับขันธ์ห้าอยู่กับกายอยู่กับใจนี่แหละแต่ไม่ทุกข์ ทำยังไงเราจะอยู่กับกายกับใจได้โดยไม่ทุกข์นะนี่คือวิธีการปฏิบัติธรรม พวกเราค่อยๆฟังนะไม่ยากเท่าที่คิดหรอก พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าทุกข์ให้รู้ ทุกขังอริยสัจจังปริญญายังเนี่ยต้องมีภาษาบาลีหน่อยได้ดูเป็นพระหน่อยนะ ทุกขังอริยสัจจังปริญญายังทุกข์เป็นของที่ควรรู้ รู้แบบรู้รอบด้วยมีปรินะปริปริญญายัง ทุกข์เป็นของที่ควรรู้รอบอะไรคือทุกข์กายกับใจคือทุกข์ถ้ากายไม่ทุกข์ใจไม่ทุกข์แล้วใครจะทุกข์ก็เรื่องของเขาสิไม่เกี่ยวกับเรา ท่านบอกทุกข์ให้รู้ท่านไม่ได้บอกว่าทุกข์ให้ละ ท่านไม่ได้บอกให้ทุกข์ให้หนี แต่ผู้ปฏิบัติที่ไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ดีนะพอเจอทุกข์อยากจะหนีทุกข์อยากจะไม่พบทุกข์ บางคนเวลาทำบุญนะสมัยก่อนหลวงพ่อเคยเห็นเวลาทำบุญนะจบเลยนะอธิษฐานเจ้าประคุณ ด้วยบุญอันนี้เกิดชาติใดฉันใดอย่าได้พบความทุกข์ นี่แหละกำลังอธิษฐานว่าเกิดชาติไหนก็อย่าได้นิพพาน ถ้าไม่รู้ทุกข์จะนิพพานไม่ได้นะถ้าไม่รู้ทุกข์จะนิพพานไม่ได้ รู้ทุกข์รู้ตามความเป็นจริงนะการที่เราเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงนี่แหละเรียกว่าวิธีรู้ทุกข์การเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงมีชื่อเพราะๆนะว่าวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานว่าการเห็นอย่างวิเศษเลยการเห็นตรงตามความเป็นจริง เห็นกายตรงตามความเป็นจริงเห็นใจตรงตามความเป็นจริง ทุกข์ไม่ต้องหนีมันแต่ทุกข์ให้รู้มัน นี่ตรงนี้นะคนทั่วๆไปทำยังไงก็คิดไม่ออกหรอกว่าทุกข์ให้รู้มีแต่ทุกข์ให้ละทั้งนั้นนะทุกข์ให้หนีทุกข์ให้ละ พระพุทธเจ้าบอกทุกข์ให้รู้ สิ่งที่เรียกว่าทุกข์บอกแล้วว่าคือกายกับใจเพราะฉะนั้นงานของชาวพุทธเรานะคือการคอยรู้กายคอยรู้ใจ รู้ไปทำไมรู้เพื่อให้เห็นความจริงของกายของใจดูลงไปที่กายดูลงมาที่ใจคอยรู้สึกตัวไว้ ทำยังไงเราจะรู้กายรู้ใจได้เราต้องไม่ใจลอย ต้องไม่ใจลอยถ้าเมื่อไหร่เราใจลอยสังเกตไหมเวลาเราใจลอยเราไปคิดเรื่องโน้นเราไปคิดเรื่องนี้ ขณะที่เราไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะเรามีกายแต่เราลืมร่างกายไปเรามีใจเราก็ลืมจิตใจตัวเองจิตใจจะสุขจิตใจจะทุกข์จิตใจจะดีจิตใจจะร้ายเรามองไม่เห็นละ งั้นเมื่อไหร่เราลืมตัวเอง เมื่อไหร่ลืมตัวเอง เมื่อนั้นจะไม่รู้กายรู้ใจ เมื่อไหร่หลงไปคิด เราจะไม่รู้กายรู้ใจเราจะรู้แต่เรื่องที่คิด นี่ครูบาอาจารย์หลายองค์เลย ท่านเคยพูดเหมือนเหมือนกันอย่างหลวงปู่ดูลท่านบอกคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้ ถ้าคิดอยู่จะไม่รู้ ถ้ารู้อยู่จะไม่คิด แล้วเราคอยรู้ทันนะเวลาใจเราหลงไปคิดมันลืมกายมันลืมใจลืมความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัติธรรม ทำยังไงเราจะรู้สึกตัวขึ้นมาได้ไม่ยากหรอกนะถ้าเมื่อไหร่เรารู้ว่าจิตเราแอบไปคิด ในฉับพลันนั้นเราจะตื่นขึ้นอย่างทันทีเลยนะ เมื่อไหร่รู้ว่าจิตแอบไปคิดเราจะตื่นในฉับพลันนั้นเลยเราจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาสามารถรู้กายรู้ใจได้โดยอัตโนมัติเลย งั้นขั้นแรกเลยนะพยายามรู้สึกตัวบ่อยๆศัตรูของความรู้สึกตัวก็คือใจลอย ใจลอยหรือเม่อเม่อไป ใครไม่เคยเม่อมีไหมในห้องนี้มีไหม หลวงพ่อขอดูโฉมหน้า รู้จักเม่อไหมรู้จักเม่อไหมรู้จักใจลอยไหม เด็กสมัยใหม่นะไม่รู้จักคำว่าใจลอยต้องบอกเม่อเม่ออย่างนี้พอรู้ เม่อเม่อเผลอเผลอไปเพลินเพลินไป ขณะที่เม่อไปเผลอไปเพลินไปนั้นมีกายก็เหมือนไม่มี ลืมมัน มีใจก็เหมือนไม่มี เคยเห็นคนโทรศัพท์ไหมคนเวลาพูดโทรศัพท์ เวลาพูดสังเกตไหมต้องออกท่าออกทางใช่ไหม ทำท่าแปลกๆทำท่าพิลึกพิลึกสาวๆบางคนนะ ไม่ใช่แอบดูนะเผอิญมันเห็น <laughs> โทรศัพท์นะโทรศัพท์ไปก็ แคะฟันบ้างแคะหูบ้างเกาหัวบ้าง เนี่ยถ้าถ้ามีสติอยู่จะไม่ทำใช่ไหมขณะนั้นท่านทำไมทำอ่ะมันลืมตัวเองไปเกิดคันหูมันก็แคะหู เกิดคันหัวก็เกาหัวนะทำยุกยิกยุกยิกนะ อยากดูคนบ้าไปดูคนโทรศัพท์นะเหมือนจริงๆนะ เพราะอะไรตอนนั้นขาดสติอย่างแรงเลยคนบ้าไม่มีสติหรอกนะ นี่จะเผลอเพลินไปนะทำท่าแปลกๆงั้นเราคอยรู้สึกนะอย่าให้น่าเกลียด ถ้าเมื่อไหร่เราลืมกายเมื่อไหร่เราลืมใจเราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดเมื่อนั้นน่าเกลียดหลงไปเผลอไปลืมไป ไม่สามารถรู้กายรู้ใจได้ นี่ทำยังไงจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง มีสอง step นะอันแรกต้องรู้กายรู้ใจให้ได้ซะก่อน อยากรู้กายรู้ใจให้ได้ต้องไม่ใจลอย ถ้าใจลอยไปนะก็จะรู้กายรู้ใจไม่ได้แล้วทำยังไงจะไม่ใจลอยห้ามไม่ได้จิตจะลอยใจจะลอยห้ามไม่ได้แต่เราฝึกได้ที่ว่าใจลอยแล้วเรารู้สึกใจลอยแล้วเรารู้สึก วิธีฝึกง่ายๆเลยคอยสังเกตดูอย่างเวลาฟังหลวงพ่อพูดเนี่ย สังเกตไหมบางทีก็มองหน้าหลวงพ่อบางทีก็ตั้งใจฟัง ฟังสองสามคำนะก็จะต้องสลับไปคิด ใจของเราเนี่ยไม่มีใครหรอกที่ฟังอย่างเดียวมีแต่ฟังแล้วก็คิดฟังแล้วก็คิดฟังแล้วก็คิดสลับกันไปเรื่อยๆดูออกไหม นะดูจากของจริงเลยนะพวกเราดูจากของจริงเราไม่ได้เรียนปริยัติเราเรียนการปฏิบัติแล้วเราดูจากของจริงเลย สังเกตไหมขณะที่ฟังหลวงพ่อบางทีก็มองหน้าหลวงพ่อ บางทีก็ตั้งใจฟัง ฟังได้นิดเดียวก็แอบไปคิดสลับไปสลับมา เราทำแบบนี้มาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะตั้งแต่เราคุยกับพ่อกับแม่อ้ออ้อยแอแออะไรมาตั้งแต่เด็กเราก็ทำแบบนี้แต่เราไม่เคยรู้ทันตัวเอง งั้นเราค่อยๆสังเกตตัวเองเวลาเราคุยกับคนอื่นแม้เราเราคุยไปฟังไปคิดไปนะดูหน้าเขาบ้างฟังบ้างคิดบ้าง หรือวันนี้กลับบ้านไปดูทีวี เราเดี๋ยวก็จะเห็นเลยเดี๋ยวเราก็ไปดู รูปในทีวีเดี๋ยวเราก็ไปฟังเสียงเดี๋ยวเราก็สลับไปคิด ฟังไปดูไปนะคิดไปสลับกันตลอดเวลาสลับไปสลับมา หัดรู้ทันนะจิตไปฟังให้รู้ว่าไปฟังจิตไปดูให้รู้ว่าไปดูจิตไปคิดให้รู้ว่าไปคิดหัดอย่างนี้บ่อยๆต่อไปจิตไหลไปคิดนะจิตไหลแวบไป ไหลไปคิดนิดเดียวเท่านั้นเองสติจะเกิดขึ้นเอง เพราะจิตมันจำได้แล้วว่าจิตที่หลงไปคิดเป็นยังไง ทันทีที่รู้ว่าจิตไปคิดนะจิตจะตื่นขึ้นมาจิตจะหลุดออกจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความจริงความคิดปิดบังความจริงเอาไว้ ถ้าเมื่อไหร่เราตื่นขึ้นมาเรารู้ทันว่าจิตหนีไปคิดเมื่อไหร่เราจะตื่นขึ้นในฉับพลันนั้นเลย มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งชื่อหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเทียนอยู่วัดสนามในนะสิ้นไปหลายปีแล้ว หลวงพ่อเทียนสอนดีมากเลยหลวงพ่อเทียนสอนบอกว่าถ้ารู้ว่าจิตคิดจะได้ต้นทางของการปฏิบัติ ถ้ารู้ว่าจิตคิดนะจะได้ต้นทางของการปฏิบัติไม่ใช่รู้เรื่องที่จิตคิดนะ พวกเรารู้แต่เรื่องที่จิตคิดแต่เราไม่รู้ว่าจิตกำลังคิดอยู่ ทำไงเราจะรู้ได้ว่าจิตกำลังคิดเราต้องซ้อมต้องซ้อมที่จะรู้ เพราะงั้นต่อไปนี้นะเวลาไปดูทีวีสังเกตไหมเดี๋ยวก็ไปดูรูปเดี๋ยวก็ไปฟังเสียงเดี๋ยวก็ไปคิด เวลาเราคุยกับคนอื่นเดี๋ยวเราก็มองหน้าเขาหน่อยเดี๋ยวเราก็ฟังเขาพูดเดี๋ยวเราก็คิด จิตไปดูให้รู้ว่าไปดูจิตมันไปฟังให้รู้ว่าไปฟังจิตมันไปคิดให้รู้ว่าไปคิดฝึกอย่างนี้บ่อยๆต่อไปพอจิตไปคิดปั๊บเนี่ยสติจะเกิดเองมันจะไม่หลงคิดนานไม่เหม่อเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรอก คนในโลกที่ไม่เคยเรียนธรรมะไม่เคยฝึกปฏิบัติเนี่ย หลงวันละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่ตื่นจนหลับไม่เคยรู้สึกตัววันละครั้งเดียว แต่ผู้ปฏิบัตินะพอใจไหลไปคิดแวบรู้สึกนี่หลงเป็นหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวก็ไหลอีกแวบหนึ่งรู้สึกอีกนะ งั้นคนปฏิบัติยิ่งปฏิบัติเก่งนะจะหลงวันหนึ่งร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งนาทีหนึ่งหลงตั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งเนี่ย นะพอจิตไหลไปคิดก็รู้สึกจิตไหลไปคิดก็รู้สึก พอเรารู้สึกเนี่ยเราจะหลุดออกจากโลกของความคิดเมื่อจิตเราหลุดออกจากโลกของความคิดแล้ว เราจะทำงานขั้นต่อไปได้ขั้นแรกให้รู้สึกตัวนะรู้สึกตัวขั้นที่สองพอรู้สึกตัวแล้วเนี่ยคอยดูกายคอยดูใจมันทำงานไป เราจะดูกายดูใจทำงานเหมือนเราเห็นคนอื่นทำงาน เห็นร่างกายนี้ยืนเดินนั่งนอน เหมือนเราเห็นคนอื่นยืนเดินนั่งนอนอยู่ เห็นใจนี่มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งเหมือนเราเห็นคนอื่นมันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่ง เห็นใจมันโกรธนะเหมือนเราเห็นคนอื่นโกรธเห็นใจมันโลภเหมือนเราเห็นคนอื่นโลภเห็นใจมันหลงใจมันลอยไป เราก็รู้สึกคล้ายๆเหมือนเห็นคนอื่นใจลอยเท่านั้นเราเป็นแค่คนดู เนี่ยใจที่ตื่นออกมาจากโลกของความคิดแล้วมันจะกลายเป็นคนดูไม่ใช่คนแสดงอีกต่อไปแล้ว เราเป็นแค่คนดู เราจะเห็นร่างกายนี้เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทำงานไปเรื่อยๆ เห็นจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทำงานไปเรื่อยๆการรู้กายรู้ใจเห็นมันทำงานไปเรื่อยๆเรียกว่ารู้อย่างตามความเป็นจริง เพราะกายกับใจเนี่ยเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาที่เรียกว่าอนิจจังนะ กายกับใจเนี่ยทนอยู่ในสภาวะอันเดียวนานๆไม่ได้มันถูกบีบคั้นตลอดเวลาเรียกว่าทุกขัง กายกับใจนี่นะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยที่มากระทบไม่ใช่ตามที่เราอยาก นี่เรียกว่าอนัตตา ความจริงของกายของใจก็คือไตรลักษณ์นั่นเองอนิจจังทุกขังอนัตตากายนี้มันเคลื่อนไหวตลอดเวลา มีกายของใครไม่เคลื่อนไหวตลอดเวลาไหมมีไหมหัวใจหยุดเต้นยัง หัวใจก็ยังไม่หยุดเต้นมันยังทำงานเห็นไหมมันเคลื่อนไหว เลือดก็ยังวิ่งอยู่ในตัวเองลมหายใจก็ยังทำงานอยู่นะ เลือดก็วิ่งไปเรื่อยๆร่างกายนั้นก็ทำงานตลอดเวลาเคลื่อนไหวตลอดเวลาถ้ามองให้หยาบขึ้นมานะเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าเดี๋ยวก็ยืนเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นอนนะ ในร่างกายมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลามันไม่เที่ยง มันทนอยู่ในภาวะอันใดอันหนึ่งไม่ได้มันถูกความทุกข์บีบคั้นอย่างนั่งนานๆเมื่อย ใครนั่งมาถึงตอนนี้ที่หลวงพ่อพูดมาหลายนาทีแล้วใครนั่งมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่เมื่อยมีไหม มีไหมมีไหมใครยังไม่เมื่อย ไม่กล้าตอบ ไม่มีหรอกคนที่คิดว่ายังไม่เมื่อยน่ะเพราะไม่รู้ ไม่รู้ไม่มีความผิดนะยกโทษให้จำเลย ถ้าไม่เมื่อยเราจะขยับตัวทำไม สังเกตไหมเราขยับตัวอยู่ตลอดเวลาเลย นั่งตรงนี้เมื่อยมันก็ขยับนิดหนึ่งเนี่ยแก้เมื่อยแล้ว เราขยับเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยจริงๆขยับแก้เมื่อยตลอดเวลาเลยเห็นไหมเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้แก้เมื่อย มันจริงๆแล้วร่างกายนะทนอยู่ในภาวะอันใดอันหนึ่งไม่ได้นิ่งๆอยู่งั้นไม่ได้ มันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเลย ร่างกายเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุเป็นสิ่งที่จิตรู้เข้าไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง คนที่ฝึกกับหลวงพ่อตอนนี้สามารถเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราร่างกายเป็นแค่วัตถุเนี่ยคนที่เห็นอย่างนี้ได้มีเป็นหมื่นแล้ว คนที่เห็นอย่างนี้ได้เยอะแยะไปหมดเลย สมัยก่อนไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้เยอะแยะไปหมดไปที่ไหนก็มีแต่คนเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรา เมื่อสองสามวันนี้มีเด็กเก้าขวบคนหนึ่ง เด็กเก้าขวบไปส่งการบ้านส่งการบ้านซะผู้ใหญ่สะทกสะท้านหวั่นไหวเลยผู้ใหญ่บางคนนะลืมความเป็นผู้ใหญ่เลยอิจฉาเด็กขึ้น